คุณเคยได้ยินเสียงในหัวตัวเองไหมครับ ตอนที่กราฟกำลังวิ่งไปหาจุดเข้าเทรดของคุณ เสียงหนึ่งบอกว่า เข้าเลย นี่แหละโอกาสทอง แต่อีกเสียงกระซิบว่า เดี๋ยวก่อน รอมันย่ออีกนิดดีกว่า สุดท้ายคุณลังเลจนตกรถ แล้วเสียงในหัวก็กลับมาซ้ำเติมว่า เห็นไหม บอกแล้วไม่เชื่อ พลาดเลย สงครามระหว่างเสียงเหล่านี้ในหัวของคุณ คือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้วินัยของคุณพังทลาย และวันนี้เราจะมายุติสงครามนี้ด้วยการติดตั้งสคริปต์ของมืออาชีพเข้าไปแทนที่ครับ ในหนังสือ Trading in the Zone Mark Douglas ได้อธิบายไว้อย่างลึกซึ้งว่า เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ไม่ได้แพ้ให้กับตลาด แต่พวกเขาแพ้ให้กับตัวเอง หรือพูดให้ชัดกว่านั้นคือ พวกเขาแพ้ให้กับบทสนทนาที่เกิดขึ้นในหัว เขาเปรียบเทียบว่ามันเหมือนมีคนสองคนอยู่ในตัวเรา คนแรกคือนักวางแผนที่สุขุมเยือกเย็น ใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์ไปกับการวิเคราะห์ และวางแผนการเทรดมาอย่างดี แต่อีกคนหนึ่งคือ นักตอบสนองที่ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง เต็มไปด้วยความกลัวและความโลภ ทันทีที่ตลาดเปิด แล้วเงินของคุณเข้าไปเสี่ยงในสนามจริง เจ้านักตอบสนองคนนี้จะเข้ามายึดครองแผงควบคุมทั้งหมด แล้วโยนแผนการที่คุณวางมาอย่างดีทิ้งไปนอกหน้าต่าง ผลลัพธ์ก็คือความเจ็บปวด และการโทษตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า วงจรนี้มันถูกหล่อเลี้ยงด้วยบทสนทนาผิดๆที่เราพูดกับตัวเองจนเป็นนิสัย อย่างแรกเลยคือบทสนทนาของนักพยากรณ์ คุณจะพูดกับตัวเองว่า ฉันคิดว่ากราฟมันต้องขึ้นแน่ ๆ หรือฉันรู้สึกว่าเทรดนี้ต้องเป็นผู้ชนะ การใช้คำว่า คิดว่า หรือรู้สึกว่า คือการเอาอีโก้ของคุณไปผูกไว้กับผลลัพธ์ เมื่อไหร่ที่ตลาดไม่เป็นไปตามที่คุณคิด คุณจะรู้สึกเหมือนโดนโจมตีเป็นการส่วนตัว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการตัดสินใจที่ใช้อารมณ์ทั้งหมด บทสนทนาผิดอย่างที่สองคือบทสนทนาของนักพนัน เมื่อคุณขาดทุน คุณจะพูดกับตัวเองว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวไม้หน้าเอาคืน หรือไม้ต่อไปต้องเบิลหลอดถึงจะคุ้ม เสียงนี้คือเสียงของความสิ้นหวังที่พยายามจะหาทางลัดเพื่อลบความเจ็บปวด แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือทางด่วนไปสู่การล้างพอร์ต และบทสนทนาที่ผิดอย่างที่ 3 คือ บทสนทนาของนักโทษ เมื่อคุณทำผิดพลาดไป เช่น ลืมตั้ง stop loss หรือ overtrade คุณจะพูดกับตัวเองว่า ทำไมฉันมันโง่อย่างนี้ ฉันมันห่วยแตกจริง ๆ คงไม่มีวันเป็นเทรดเดอร์ที่ดีได้ การด่าทอตัวเองแบบนี้ไม่ได้ช่วยสร้างวินัยเลย มันมีแต่จะบั่นทอนความมั่นใจของคุณ แล้วทำให้คุณกลัวที่จะเทรดในครั้งต่อไป เมื่อเราเห็นแล้วว่าเสียงแบบไหนที่ทำร้ายเรา หัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงก็คือ คุณต้องตระหนักว่า คุณไม่ใช่เสียงในหัวของคุณ เสียงเหล่านั้นเป็นเพียงความคิดที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป คุณมีพลังที่จะเลือกไม่เชื่อเสียงเหล่านั้น และคุณมีพลังที่จะสร้างบทสนทนาชุดใหม่ขึ้นมาแทนที่ บทสนทนาที่ไม่ได้มาจากอารมณ์ แต่มาจากหลักการของเทรดเดอร์มืออาชีพ ซึ่งผมได้สกัดออกมาเป็นสคริปต์สำหรับ 3 ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด มาเริ่มกันที่สคริปต์แรกที่คุณต้องใช้ สคริปต์ก่อนที่คุณจะเข้าเทรด หรือเสียงของนักวางแผน ในช่วงเวลานี้ คุณยังไม่ได้เอาเงินเข้าไปเสี่ยง อารมณ์ของคุณยังนิ่งที่สุด นี่คือเวลาที่คุณต้องตั้งโปรแกรมให้กับจิตใต้สำนึกของคุณ ก่อนจะกดเทรด ให้คุณหยุด หายใจเข้าลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า หน้าที่ของฉันไม่ใช่การพยากรณ์อนาคต หน้าที่ของฉันคือการทำตามระบบที่มีความได้เปรียบในระยะยาว ประโยคนี้จะช่วยปลดคุณออกจากภาระที่ต้องถูกตลอดเวลา จากนั้นให้คุณพูดต่อว่า เทรดนี้มีความเสี่ยงที่กำหนดไว้แล้วคือ -1R และฉันยอมรับความเสี่ยงนี้อย่างเต็มใจ นี่คือการซ้อมยอมรับการขาดทุนล่วงหน้า มันจะลดความเจ็บปวดลงได้มาก ถ้ามันเกิดขึ้นจริง และประโยคสุดท้ายที่ทรงพลังที่สุดคือ ผลลัพธ์ของเทรดครั้งนี้เป็นเพียงการสุ่ม แต่การทำตามแผนของฉันไม่ใช่การสุ่ม มันคือทางเลือกของฉัน การพูดแบบนี้จะย้ายจุดโฟกัสของคุณจากสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ คือผลลัพธ์ มาสู่สิ่งเดียวที่คุณควบคุมได้ คือวินัยของคุณเอง เมื่อคุณโปรแกรมตัวเองเรียบร้อยแล้ว และกดเข้าเทรดไปแล้ว สงครามระลอกที่ 2กำลังจะเริ่มขึ้น นั่นคือช่วงเวลาระหว่างที่คุณถือออเดอร์อยู่ นี่คือเวลาของสคริปต์ชุดที่ 2 เสียงของผู้พิทักษ์ ในช่วงเวลานี้ กราฟอาจจะวิ่งสวนทางคุณเล็กน้อย เสียงเก่าๆของคุณจะเริ่มทำงาน มันจะบอกว่า cut ทิ้งเลยดีไหม เดี๋ยวขาดทุนหนักกว่านี้ หรือถ้ากราฟวิ่งไปทางที่คุณคิด แต่ยังไม่ถึงเป้าหมาย เสียงเก่าๆก็จะบอกว่า รีบปิดกำไรเถอะ เดี๋ยวกำไรหายหมด คุณต้องใช้เสียงของผู้พิทักษ์เข้ามาหยุดเสียงเหล่านั้น ให้คุณพูดกับตัวเองว่า ฉันได้วางแผนทุกอย่างไว้หมดแล้ว จุดตัดขาดทุน และเป้าหมายทำกำไรของฉันถูกวางไว้ด้วยเหตุผล ไม่ใช่อารมณ์ ตอนนี้งานของฉันจบลงแล้ว ที่เหลือเป็นงานของตลาด ฉันจะปล่อยให้ความน่าจะเป็นได้ทำงานของมัน ประโยคนี้จะสร้างเกราะป้องกันไม่ให้คุณเอามือซนของคุณ ไปยุ่งกับเทรดที่วางแผนมาอย่างดี ถ้าคุณรู้สึกกระวนกระวายใจมากขึ้น ให้คุณพูดว่า ความไม่สบายใจนี้เป็นเรื่องปกติ แต่มันไม่ใช่สัญญาณให้ฉันต้องลงมือทำอะไร ฉันจะแค่นั่งดูมันต่อไป การยอมรับอารมณ์ แต่ไม่ทำตามอารมณ์ คือทักษะของมืออาชีพ และก็มาถึงช่วงเวลาสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือช่วงหลังจากที่คุณปิดเทรดไปแล้ว นี่คือเวลาของสคริปต์ชุดที่ 3 เสียงของโค้ช
เทรดเดอร์ส่วนใหญ่มักจะตัดสินตัวเองจากผลลัพธ์ ถ้าชนะก็ดีใจจนเหลิง ถ้าแพ้ก็ด่าทอตัวเองจนหมดความมั่นใจ นี่คือวิธีคิดที่ผิด คุณต้องเปลี่ยนมาประเมินตัวเองจากกระบวนการ ถ้าเทรดของคุณจบลงด้วยการขาดทุน-1R แต่คุณทำตามแผนทุกอย่าง คุณต้องพูดกับตัวเองว่า ยอดเยี่ยมมาก นี่คือการเทรดที่สมบูรณ์แบบ ฉันทำตามกฎของฉันได้ 100%การขาดทุนครั้งนี้คือค่าใช้จ่ายในการทำธุรกิจที่ฉันยอมรับได้ การให้รางวัลตัวเองสำหรับการมีวินัย จะทำให้คุณอยากมีวินัยมากขึ้นในอนาคต ในทางกลับกัน ถ้าเทรดของคุณจบลงด้วยการชนะ แต่คุณดันแหกกฎ เช่น รีบปิดทำกำไรก่อนถึงเป้า ได้มาแค่บวก 0.8R คุณต้องพูดกับตัวเองว่า ฉันโชคดีที่ได้กำไรในครั้งนี้ แต่นี่คือการเทรดที่แย่ เพราะฉันไม่ได้ทำตามแผน ครั้งต่อไป ฉันต้องเชื่อมั่นในเป้าหมายของฉันให้มากกว่านี้ การซื่อสัตย์กับตัวเองแบบนี้ จะช่วยป้องกันไม่ให้อีโก้ของคุณ เติบโตจนเกินควบคุม ผมรู้ดีครับ ว่าการเปลี่ยนบทสนทนาในหัวที่คุ้นเคยมาทั้งชีวิต มันไม่ใช่เรื่องง่าย มันเหมือนกับการเข้ายิม เพื่อฝึกกล้ามเนื้อที่ไม่เคยได้ใช้งาน ในช่วงแรกมันจะรู้สึกฝืนๆ และน่าอึดอัด แต่ผมรับรองว่าถ้าคุณฝึกฝนมันอย่างสม่ำเสมอ เสียงใหม่ๆ เหล่านี้จะค่อยๆ ดังขึ้น จนกลายเป็นเสียงหลักของคุณในที่สุด คุณไม่ได้กำลังพยายามเป็นหุ่นยนต์ที่ไร้ความรู้สึก แต่คุณกำลังฝึกฝนเพื่อเป็นมืออาชีพ ที่สามารถบริหารจัดการอารมณ์ของตัวเองได้ และนี่คือแผนปฏิบัติการ 3 ขั้นตอน ที่จะช่วยให้คุณเริ่มฝึกกล้ามเนื้อแห่ง Self-Talk นี้ได้ทันที ขั้นแรก เลือกสคริปต์ที่คุณชอบที่สุดจากแต่ละช่วงเวลาที่เราคุยกันไป อย่างละหนึ่งประโยคก็พอ แล้วเขียนมันลงบนกระดาษโพสต์อิทแปะไว้บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของคุณ ขั้นที่ 2 ก่อนตลาดเปิดในวันพรุ่งนี้ ให้คุณใช้เวลา 5 นาที ซ้อมพูดสคริปต์เหล่านั้นกับตัวเองจริง ๆ พูดออกมาให้ได้ยินเสียงตัวเอง นี่คือการวอร์มอัพสมองของคุณให้พร้อมสำหรับสนามรบ และขั้นที่ 3 หลังจากจบวันเทรด ให้คุณให้คะแนนคุณภาพของ Self-Talk ของคุณในวันนั้นจาก 1 ถึง 10 โดยไม่ต้องสนใจว่าพอร์ตของคุณจะบวกหรือลบ เป้าหมายของคุณคือการได้คะแนน 10 เต็มในทุกๆวัน บางคนอาจจะคิดว่ามันจะช่วยได้จริงเหรอ แค่การพูดกับตัวเองเนี่ย ผมอยากจะบอกว่า ความคิดของคุณนำไปสู่ความรู้สึก ความรู้สึกนำไปสู่การกระทำ และการกระทำนำไปสู่ผลลัพธ์ ถ้าคุณสามารถควบคุมต้นทางของมันได้ นั่นคือความคิดและบทสนทนาในหัว คุณก็จะสามารถควบคุมผลลัพธ์ในระยะยาวได้เช่นกัน จำไว้นะครับ คุณภาพชีวิตการเทรดของคุณ คือภาพสะท้อนของคุณภาพบทสนทนาที่คุณมีกับตัวเอง จงเลือกที่จะเป็นโค้ชที่ใจดีและมีวินัยให้กับตัวเอง ไม่ใช่ศัตรูที่คอยซ้ำเติม เพื่อให้คุณมีเครื่องมือเริ่มต้นบทสนทนาที่ถูกต้อง ผมได้แนบ Traders Pre-Trade Checklist ไว้ให้ดาวน์โหลดฟรีที่ลิงก์ในคำอธิบาย ใช้มันเป็นจุดเริ่มต้นของ Self-Talk ที่มีคุณภาพในทุกๆเช้า สุดท้ายนี้ พิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมครับ ว่า Self-Talk ประโยคไหนที่คุณจะนำไปใช้เป็นประโยคแรกในวันพรุ่งนี้ การแบ่งปันจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเทรดเดอร์คนอื่นๆด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
ก่อนกดเข้าออเดอร์ คุณเช็คครบหรือยัง นี่คือ checklist ก่อนเข้าเทรดเวอร์ชันภาษาไทยบน TradingView ติ๊กถูกเงื่อนไขสำคัญได้ทันที ปรับน้ำหนักแต่ละข้อ แล้วดูคะแนนรวมเป็นเปอร์เซ็นต์ ขึ้นคำว่าผ่าน หรือรอบนกราฟชัดๆ ใช้งานง่าย จัดหมวดหมู่เรียบร้อย พร้อมปรับให้เข้ากับสไตล์เทรดของคุณ ถ้าคุณอยากลดการเทรดตามอารมณ์ แล้วตัดสินใจแบบมีระบบกดรับสคริปต์ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิป